สวัสดีครับ ผมเซลบาสนะครับโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์ครับ วันนี้บาสพาคุณผู้ชมครับมาอยู่กับรถไฮบริดกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับคือ Corolla Cross นะครับ Premium Luxury นะครับ ตัวนี้สีขาวมุกราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ วันนี้บาสมาจัดโปรดอกเบี้ยพิเศษเรียกได้ว่าถูกสุดๆกันเลยนะครับ แต่เท่านั้นไม่พอแน่นอนครับคอนเซ็ปต์เซลบาสซื้อรถเนี่ยต้องไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวคันนี้บาสแต่งและอัปเกรดอะไรให้บ้าง เดี๋ยวบาสจะพาชมนะครับ คือตัวหลังคาดำนั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นสีขาวหลังคาดำเนี่ยต้องซื้อในเกรดของรุ่น จี อาร์ เท่านั้นถูกไหมครับ แต่ว่าที่เนี่ยเราก็มีบริการทำให้นะครับ เราได้มีการทำสีตรงนี้ให้นะครับ และนอกจากนั้นไม่พอกระจกหูช้าง เราก็ทำสีให้ด้วยทั้งสองด้านเลย และไม่พอนี่ฮะ เพิ่มความโดดเด่นนะครับ ด้วยมือเปิดสีดำเงาแบบนี้เลย นี่เลยครับสปอยเลอร์นะครับ สีดำเงาแบบนี้เราทำสีมาจนถึงบริเวณนี้เลย ซึ่งปกติเนี่ยรุ่นนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับอ่ะสปอยเลอร์ดำเนาะแล้วก็ครีบฉลามดำนะครับ